จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่วัดร้างโคกงูร้างนะครับผม ที่เห็นก็คือเห็นอยู่ที่กลุ่มนั้นนะครับ ที่เป็นวัดร้างที่เป็นโคกงูเนาะ วันนี้เรามากันครับสวัสดีครับบ่าวเอสคนใหม่นะครับ อยู่กับพี่มงคลสองเลขนะครับ อยู่ฝั่งนู้นเนาะพี่มงอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยัง วัดร้างโคกงูกันนะครับ ผมจังหวัดสิงห์บุรี เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ เราจะเราจะเลาะคันนาไปนะครับ เดี๋ยวเราจะดูซิว่า โอเคไป กลุ่มนั้นนะครับกลุ่มลิบๆนะครับนี่ กลุ่มนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปนะครับเลาะคันนาไปนะครับ ไปกันเลย ทุ่งนานะครับนี่ อันนี้น่าจะเก็บเกี่ยวไปแล้ว อันนี้ข้าวยังไม่ตั้งท้องนะนี่ แล้วเราก็มีสุขมีคนไปมากันหลายคนเหมือนกันนะที่เห็นเห็นอยู่เนาะ ที่ที่มองด้วยตาเปล่าก็มีอยู่หลายคนเมื่อกี้เพิ่งเข้าไปก่อนหน้าเราสองคนเนาะสองคน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้เราจะได้เลขอะไรจากที่ วัดโคกงูร้างแห่งนี้นะครับ แต่ว่า จากที่มีใครมามีพระมา ก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ที่ วัดนี้ได้นะวัดโคกงูร้างนี้ได้นะ ก็จะมีพี่คนนี้คนหนึ่งแหละที่สามารถอยู่ได้ เดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกันที่ อ่าวัดร้างโคกงูกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงวัดเลยนะครับ พอมาถึงแล้วบรรยากาศกินกันเลย ร่มรื่นมาก สวัสดีครับแอดมงครับ วันนี้พาทุกคน เดินทางมายัง วัดร้างโคกงูเนาะ ถึงแล้วครับโอ้ร่มรื่นมากร่มร่ม วัดโคกงูร้าง นี่นะครับถึงแล้วนะครับโคกงูร้างนะครับจังหวัด สิงห์บุรีนะครับวันนี้ วันนี้จะมีพี่ๆขายของฝากขายลอตเตอรี่ด้วยเราต้องได้โชคแน่ๆเลยนะครับเรามาเราพาทุกคนมาที่นี่สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับจากช่องคนส่องเลขนะครับผม นี่ ก็จะเจอกับ อันนี้เป็นแม่ยานางเหรอครับหรือเป็น
อันนี้เป็นศาลแม่บัวค่ะ
มีศาลแม่บัวก่อนนะครับมา
แล้วก็จะเป็นศาลภูขาว
จะที่ หาดแม่บัวหาดภูขาว
ส่วนนู่นก็จะเป็นหลวงพ่อชัยเอม
หลวงพ่อชะเอมนะครับก็คือที่นี่
ด้านโน้นจะเป็นปู่พญานาค
อ๋อที่นี่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สี่ที่นะครับมี อ่ามีแม่บัว แม่บัวนะครับแล้วก็ปู่ขาว หลวงพ่อชะเอมแล้วก็อ่าพ่อพญานาค
เรานิสานแม่บัว
แม่บัว
อันนี้ก็คือ
ใช่นี่ศาลแม่บัว
คือทางทางคนที่เขาดูแลที่เนี้ยเขาก็บอกที่เนี่ยเป็นที่เป็นเจ้าแม่ที่ให้โชคอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่นี่คือแม่บัวนี่แล้วก็มีปู่ขาว ปู่ขาวแล้วก็หลวงพ่อชะเอมหลวงพ่อโบราณ
เดี๋ยวเราไปไหว้
แล้วก็จะมีหลวงปู่พญานาค
เอม ไปดูหลวงพ่อที่เป็นที่อยู่ที่นี่อ่ะ
ใช่
องค์องค์นั้นนะไป
เป็นพระเป็นเป็นเหมือนว่าเป็นพระประธานที่อยู่ที่นี่
ใช่พระธาตุ
ใช่ ใช่ใช่
ไปดู
ที่นี่จะมีดอกไม้บูชาแต่ว่าเรามาเย็นแล้วหมดละ แต่พอเข้ามาเนี่ยจากร้อนๆร่มร่มเย็นเลยนะร่มรื่นเลยใช่ ใช่ร่มรื่นเลย ร่มรื่นมากอ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อชะเอมกันนะครับพี่โมง นี่ก็จะมีต้นมะขาม หลายต้นโอ้ นี่เหรอที่พักของพี่เขาที่เขาบอก น่าจะใช่ ที่เขาอยู่นี่ นี่คือหลวงพ่อชะเอมนะหลวงพ่อโบราณที่อยู่ที่อ่าวัดโคกงูเป็นโคกงูร้างแห่งนี้เนาะ พี่โมงไหว้พระดีกว่าไหว้พระเดี๋ยวแล้วก็เอา
บอกว่าแต่ก่อนตรงเนี้ยมืดมากไอ้แบบรกมากตรงเนี้ยจะรกแบบว่าไม่มีไม่มีที่ว่างเลยจะมีงูเยอะ
อืม อืมมีงูเยอะนะ
ผีเยอะผีดุด้วยที่นี่
อืม อืม
ได้โชค บางคนเนี่ยผมขยับอยู่แค่เนี้ยก็จะได้ได้โชคเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรา
จุดธูป
ไหว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเดินรอบรอบก่อนเดี๋ยวไหว้กันก่อนนะทุกคน
จุดธูปไหว้จุดธูปไหว้ เราไหว้หลวงพ่อชะเอมวัดโคกงูกันนะครับวันนี้
เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบว่าตั้งใจอยากจะมาแล้วได้มา หลายๆคนก็แนะนำบอกอยากให้มาเหมือนกัน ก็วันนี้มาแล้วทุกคนนะเดี๋ยวดูนะเราตอนนี้เป็นเขียนเลขอยู่ที่องค์พระด้วยนะครับ จะซูมให้ดูเดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับ
ไหว้พระก่อนไหว้พระขอพรพระก่อน
เข้าไป
นะโมสามจบพร้อมกันได้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทังอัปราทังขมะขเมพันเต
โมตัสสะภะคะวะ
อุกาสะวะลาลัตตเยนะ คะตังสัพพังอัปราทังขมะขเมพันเตอุกาสะ ขมามิพันเตสาธุสาธุสาธุอ่ะอธิษฐานเลยครับ วันนี้เนาะ
ขอให้ลูกหลานคนส่องเลขคนคนใหม่แล้วก็
เราเป็นคนใหม่คนสองไหนครับ
เอฟซีทางบ้านนะก็ขอ เลขปังๆกับลูกหลานเนาะวันนี้มาขอโชคขอลาภเพื่อไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน
ใช่ทุกคนที่เขาเฝ้ารอดูเขาก็อยากจะให้มาที่ที่นี่เนาะที่วัดโคกงูแห่งนี้เนาะที่เขาได้ยินข่าวมา
นะครับ ก็ขอให้รับโชคเนาะเดี๋ยวผม คนส่องเลขขออีกว่าจะเดินหาเลขให้นะทุกคนก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วก็ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณนี้เนี่ยสื่อสารกับพวกเราด้วยแล้วกันเนาะให้เราเห็นเลข
แล้วก็ให้ ให้เลข
ตรงไหนก็บอกแล้วกันเนาะ นี่ก็มีเลขธูปมงคลอยู่
จุดสักหนึ่งเลขไหมหรือไง
ทำบุญ
ทำบุญใส่นี่ไงใส่ใส่ เดี๋ยวเราทำบุญที่วัดโคกงูกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรารวมจิตรวมใจกันทำทำบุญดีกว่า
เขาบอกว่าที่เนี่ย ให้แค่ออกจากสีเลขเขาเข้ากันนะ
เอาเหรอเอาไง
ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมขอเลขธูปมงคลแล้วกัน
เอา เราทำบุญกับเราทำบุญกับหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อชะเอมนั่นแหละอันเดียวเลย
ไงอันเดียวเลย
ทำบุญกับหลวงพ่อชะเอมกันเนาะอันนี้
มาเต้น
มา ร่วมกันทำบุญนะครับกับหลวงพ่อชะเอมเดี๋ยวให้พี่มงจุดธูปเลขมงคลกันนะ เดี๋ยวเราไปทำบุญนะครับ
ฟังฟัง ฟังฟังเลย
เดี๋ยวจุดเดี๋ยวก็เขย่าเซียมซีอีกสักชุดแล้วกันพี่ อ่ะพี่มงจุดธูปแล้วเราไปทำบุญที่วัดโคกงูกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ
ฟังดู
ทำบุญแล้วไหว้พระแล้วสบายใจแล้ว
ขอให้โชคให้ลาภขอให้ปังปังขอให้โชคมีลาภขอให้ทุกคนถูกหวย งวดนี้กันนะงวดวันที่สิบหก สิบหกมีนา
สิบหกมีนา
หกเจ็ดนี้ขอให้เป็นเลข ธูปเลขนี้ที่เข้าเด้อสาธุสาธุเดี๋ยวมาดูกันผู้ชมมันจะได้เลขอะไร ได้แล้วมั้งเนาะ ตรงรูปปากของพระองค์เนี้ยคือมีกรมพี่คนหนึ่งเข้ามามาปั้นให้นะครับก็แต่ก่อนน่ะน่าจะมีการเข้ามาเลาะลักลอบอ่ะมาเจาะอะไรแบบเนี้ยเนาะจะเอาทองอะไรประมาณเนี้ยคิดว่านะ
อืม อืม
ก็เลยเจาะตรงนั้นนะคิดว่านะตรงตรงปากจะเป็นลักษณะ ที่เป็นปูนใหม่นะครับ พี่เห็นเลข
เห็นตรงนี้เก้าหนึ่งเก้า
ตรงไหน
ตรงแก้มฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ยเลขเก้า ใช่นี่ไง เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เนี่ยเนี่ย หนึ่งเก้าเนี่ย
ทองร้อยสี่
นี่
โอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยวจะผมลองไปเดินดูรอบๆก่อนทุกคน
ใช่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 
เดี๋ยวผมไปเดินดูกันนะเพราะว่าผมต้องเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยก็ได้ ตรงนี้น่าจะเป็นเจดีย์เก่า ที่ว่ามี
หรือมันก็เป็นวิหารเก่าเลยเพราะถ้าพระอยู่ตรงเนี้ย
เออเพราะว่าแล้วพระขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ไง
พระเออพระอันนี้ก็จะเป็นวิหารเก่าแล้วพังไปหมดแล้วไง
เห็นเจ็ดเก้าเลย ส่องลงมา
อืม เนี่ย
ห้าแปด
เหรอ ตัวสุดท้ายนะแปด อันนี้เหมือนหนึ่งแปด อืม
เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวหาก่อน คือต้นไม้ต้นนี้แหละที่พี่คนที่ดูแลเขาบอกเขาตอนที่เขามากลางคืนนะ
อ่าฮะ
เขาเห็นตรงนี้ จะเป็นหน้ารูปผู้หญิงอะโผล่ที่ต้นไม้ต้นนี้
อืม นี่ต้นอะไรอ่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวเราเอางี้เดี๋ยวเราไปดูเลขที่ผมเห็นก่อน
อ่ะไปไป
ไปดูเลขที่ผมเห็นก่อนว่าผมเห็นเลขอะไรที่นี่นะทุกคน
ต้น อ๋อเขาบอกบุญด้วยเนี่ยพี่ปื๊ดบอกว่า วันที่สิบสี่พฤษภาเนาะ จะทำบุญ อ๋อ นี่
บุญเลี้ยง
เลี้ยงพระของที่นี่เนาะ
ป้ายป้ายก็ไม่ยอมด้วยนะ
อ้าว
ป้ายไม่ยอม
นี่ทำบุญไผ่นะเขามีเบอร์ช่างปื๊ดให้ด้วยนี่สิบสี่พฤษภานะครับของทุกปีเนาะ
เอาสรุปแล้วเป็นพี่ปื๊ดจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นช่างปื๊ดอ่ะ อันนี้ ร่วม ทำบุญนะครับประจำปีวัดร้างโคกงูวันที่สิบสี่ นี่ สิบสี่พฤษภาคมเนาะ เลี้ยงพระภัตตาหารเนาะนี่มีเบอร์ช่างปืนขึ้นให้ด้วยนะเดี๋ยวใครสนใจเนาะติดต่อ ติดต่อได้นะแต่ละรับโชคเนาะจะมาร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระวันที่สิบสี่พฤษภานะครับผม ของทุกปีนะครับอย่าลืมนะครับผม
ของดีพี่เห็นไหม
เหนือผ้าไปหน่อยนะ
ใช่เป็นองค์เป็นขาวๆเห็นไหม
เป็นขาวๆที่อยู่เหนือผ้าไปนิดนึง
ไม่ตัว
สอง
เป็นสองตัวใหญ่มากเลย
สอง
สองตัวใหญ่นะ สีขาวอะมีเก้าอยู่ข้างบนเนี่ย
ใช่ เจ็ด
มีเก้าอยู่บนใช่ไหม
เจ็ดเจ็ด
เนี่ยเลขเก้า
อันนั้นผมเห็นเป็นเลขเจ็ด
เก้าสอง แต่ตัวเนี้ยไม่ค่อยชัด
มันเหมือนคล้ายๆห้า
ตัวเนี้ยนะ
แต่ว่ามันขี่ตรงๆมา
ดูในกล้องเห็นไหม
เห็น ถ้าถ้าถ้ารวมหาเลขสองเป็นเป็นเป็นโค้ง
เก้า ตัวนี้เลขสองอะชัดสุด
ใช่
นะเก้าสองสามหรือเปล่าหรือไง
ไม่ถ้าถ้ามองคือหางเลขสองเป็นหัวเลขห้าก็กลายเป็นห้า ที่มองดูเป็นเก้าเดี๋ยวผมก็ดูชอบชอบเลขเป็นเลขเจ็ดอยู่นะผมก็ดูเป็นเลขเจ็ดอยู่
มันเป็นเลขเก้า เราเห็นเป็นเลขเก้าอยู่
นี่
แต่พี่เอเห็นแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมล่ะเห็นแค่ เห็นแค่ขีดแบบนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ย เห็นแค่ขีดแค่นี้ แต่จริงหัวมาแบบนี้ไง
โอ้ยผมผมเห็นตัวเต็มเลยข้างบนไปอีก
เนี่ยเหรอ
ข้างบนไปอีกนั่นแหละเออนั่นแหละอย่างนั้นเลยเออเจ็ด
อ๋ออย่างนี้เหรอ เจ็ดสองเนี่ยเหรอ
สองใช่
ลองดู
นี่ก็จะเป็นเจ็ดสองห้าแหละ คืออย่างนี้อ่ะเดี๋ยวของผม จะดูอย่างเงี้ยของผมเห็นตรงนี้เป็นเจ็ด มานี่ตรงเนี้ยสอง แต่ว่าหางสองในประวัติเนี่ยเป็นห้าหรือว่าข้างๆสองเนี่ยผมเห็นเป็นศูนย์ เจ็ดสองศูนย์หรือเจ็ดสองห้า อันนี้ที่กล้องผมเห็นเนาะ แต่พี่มงจะเห็นเลขเจ็ดเป็นเลขเก้าถูกต้องไหม
ใช่
คือเก้าตัวเล็กที่อยู่ตรงนี้อ๋อเห็นแล้วเก้าพี่อยู่นี่ นี่คือเก้าพี่ใช่ไหม
ใช่
เออ แต่ว่าถ้าถ้าดูไปเลขเจ็ดผมตัวมันจะ balance กับเลขสองไง
มันเห็นเป็นเก้าสอง ถ้าถ้ามอง เฮ้ย ไม่ค่อยชัดแล้วอะ ยังไงวะ ตอนแรกอะชัดมากเลยตอนที่เดินแรกดูสองตอนแรกแล้วก็ดี
สองว่าชัดสุดแล้ว
เออสองมันตัวใหญ่ไง
นี่ไงดูดิ พี่ก็ดูเลขผม อืม อืม
เลขอะไรอะพี่เอสมองไม่เห็นเลย
เออสอง
เนี่ยสองตัวนี้เป็นเลขเก้า ตัวนี้นะพี่เอสเลขเก้าอ่ะสองเก้า ตัวนี้เป็นเลขเก้าก็ได้หรือเลขเจ็ดก็ได้เอาเหมือนพี่เอสบอกเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่เออ
เจ็ดสองเก้าหรือว่าเก้าสองเก้า จัดจริง
ใครอยากจะทำบุญอะไรเพราะว่าถ้าเลขเข้าหรือถ้าใครมาไม่สะดวกมาก็ ฝากพวกผมมาเนาะใช่ใช่ฝากถ้าผมมาอยากจะให้ถวายอะไรถวายผ้าถวายดอกไม้ถวายไข่ก็ถ้าไม่สะดวกมาก็ฝากพวกผมมาเดี๋ยวผมจะมาให้เนาะ
ถ้าเลขเข้าเราก็จะได้มาอีกรอบนึง
ถ้าเลขเข้าเนาะใช่ใช่ใช่
ก็วันนี้เนาะเดี๋ยวเราส่องเลขกับองค์พระก่อนทุกคนพยายามมองด้านข้างด้านล่างเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆอีกทีหนึ่งถ้าไม่มอง
อุ้ยอุ้ย
อะไร
นี่ไง
แปดศูนย์
หกศูนย์
หกเก้า
ชัดเลย
หกเก้าอ่ะ
เออ ใช่ใช่หกเก้าก็ได้หกศูนย์ก็ได้เออนี่ นี่ เก้านั่นแหละเนาะ ชัดมาก
พี่เอ็มมีตัวเล็กๆอยู่ตรงตรงนั้น
อ๋อพีเอสพีเอสไม่ชอบดูตัวใหญ่ๆ
เอาพี่เอสเอาแล้วกันนะตัวใหญ่ไปเลยกัน
หกเก้าครับนี่
เดี๋ยวผมส่องให้ผู้ชมได้ดูนะผมก็ยังไม่ค่อย
นี่นี่นี่โอ้
ไม่ค่อยชัดเจนแต่พี่เอก็เห็นแล้วนะตัวหนึ่งแต่ผมยังไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ชัดเจนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ หกนี่ดูดิ หกเก้าสาม
นี่ก็เห็นสาม
หกเก้าสาม สามตัวเลยครับที่ฐานพระที่เข่าพระเลย
ก็ชี้เขาดูดิ
อ๋อ
ตั้งไว้ดิ
เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันจะสะดวกปุ๊บ แค่นี้แค่นี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม นี่ ไม่เหมือนอันนั้นอะต้องไข หกเก้าสามครับนี่หกเก้าสาม พี่มงบอกว่าให้ไปชี้ให้ดูนี่ นี่ก็
เอสเอสมานี่ก่อน
แต่ชี้หกเก้าสามให้ทุกคนดูก่อน
จะได้ไม่ต้องเยอะเลยรอบเดียวเลยจบ
เหรอ
มานี่เลย เจ็ดสองเก้ามานี่เลยชัวร์
อ่า ไหน
ทุกคนเจ็ดสองเก้า
อ่านั่นชี้หกเก้าสามไปด้วย
เดี๋ยวนะเอาตัวนี้ก่อนนะ
อืม
เจ็ด สอง เก้า เจ็ดสองเก้า
อ๋อ
ตัวใหญ่มากตัวสีดำเลยทุกคน นี่เลขเจ็ดนะครับ เจ็ด สอง เก้า เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าอืม
ชัดมาก ชัดตาเลยอะแบบเมื่อกี้พอส่องเห็นเลขตอนแรกก็เห็นตอนก่อนก่อนหน้านี้แล้วเห็นเป็นเจ็ดกับสอง อืมแต่มาสังเกตเห็นเก้าทีหลัง
อืม
ลักษณะเป็นเลขเก้า เจ็ดสองเก้า ตะแคงนะทุกคนเลขเก้าเลขเจ็ดเนาะเลขสอง เลขเก้า ชัดไหมเพียร
ชัดนะ
ชัดนะ ชัดมากอะ เห็นไหมทุกคนเจ็ดสองเก้าชัดมากชัดจริงๆนะ ตัวเจ็ดอะสีดำสองสีดำเลขเก้าสีขาว
เก้าสีขาว
ใช่เจ็ดสองเก้า อุ้ยขนลุก
คนลุกเลย
โอ้ยจริง
ไม่รู้เกตเข้าสิง
สาธุสาธุปังปังเด้อ สาธุสาธุ ใครที่ชื่นชอบการหาเลขหรือส่องเลขแบบนี้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูตามที่เราบอกกันเนาะเผื่อจะได้รับโชคกัน
ใช่อาจจะ อธิษฐานด้วย
อืมอธิษฐาน
เพราะที่นี่คือวัดโคกงู
ถ้าถูก เนาะ ถ้าถูกคุณจะคุณจะทำอะไรคุณจะให้อะไรที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูท่านผู้ชมเผื่อจะอ่าเป็นเลขที่ให้ท่านผู้ชมมาได้รับโชคก็เป็นได้เนาะ
ร้าง ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เป็นสะพานบุญให้ทุกคน
ใช่ใช่
ได้ที่ไม่เคยอ่ามามาเห็นที่นี่เนาะวัดร้างแห่งนี้เนาะก็ได้มา อันนี้ปริทูปมงคลพี่มงหักนะครับผม
ใช่เมื่อกี้ปักไปแล้ว หล่นแล้วลมตี คือหรือจะจุดใหม่
ไม่ต้องจุดละ
ไม่จุดแล้วเขาให้เขาให้เลขนู้นแล้วแหละ
ให้เลขให้เลขที่นู่นแล้วอ่า
เออ
ก็ถือว่าท่านไม่ให้เลขธูปมงคลเนาะ
ใช่
อ่าแต่เราก็เอาเลขที่
ไม่จะมีคนหนึ่งจุดตรงเนี้ยเลขยังใหญ่เลย <laughs> ตัวตัวเบอเริ่มเลยห้าเจ็ดตัวใหญ่มาก
ห้าเจ็ด
เออเดี๋ยวลองไปส่องที่อื่นๆดูบ้างเนาะ
โอเคอ่ะ
นะครับไปครับสาธุสาธุ
โอเค ลาพระเนาะสาธุ
ปังๆครับ
ไปเอาน้ำส้มไปให้นั่นคือศาลแม่บัวนะครับ ตรงนี้ศาลปู่ขาว ศาลปู่ขาวเสร็จแล้วก็นี่เป็น หลวงพ่อ
หลวงพ่อชะเอม
หลวงพ่อชะเอมนะครับผมเสร็จแล้วตรงมุมนี้ก็จะเป็นพ่อปู่พญานาคเนาะ ตรงนี้ก็จะมีสี่จุดเนาะ แม่ย่าบัว
แม่ย่าบัว
แม่ย่าบัวนะ
อ๋อ
แม่ปูขาว
เปิดแล้วเปิดแล้ว เคยได้ยินเสียงร้องไหม
ไหว้ แม่ย่าบัวกันนะครับ ต้องการแม่ย่าเนาะ ลูกเดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะ
นะครับผมวันนี้คนส่องเลขกับบ่าวเอสคนใหม่นะครับมาขอโชคขอลาภเนาะ
บ่าวเอสคนใหม่
ให้กับ เอฟ ซี นะครับที่ดูพวกเราอยู่นะขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกันเนาะในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เราพยายามส่องเลขให้กับทุกคนเนาะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวขอเลขตรงแม่ย่าสักหนึ่งชุด
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีเลขอะไรไหมเดี๋ยวลองส่องดูแล้วกันนะครับ
อ่า จะอธิษฐานว่าถ้าใครได้รับโชคจากเลขของแม่ย่าก็
อืม
จะได้หาชุดหรือหาอะไรมาให้แม่ย่าเนาะ
อ่ะนะก็ สาธุปังๆเด้อสาธุ ขอดูก่อน ก็ไหว้
แม่ย่ากันเนาะ เพชรมานี่ดิ มาดูรอยขาว
อาจจะเป็นขี้นกว่ะ ไปดูดูดูในกล้องเป็นสี่เป็นสี่เจ็ดอ่ะ บนหลังคา เป็นสี่เจ็ดเลยเห็นไหม
ๆต้องดูมุมไหน
นี่แหละดูตรงนี้แหละ
อ๋อข้างล่างอะเจ็ดชัดอยู่
ข้างบนอ่ะมันเป็นมันเลขสี่นะ ดูในกล้อง ถ้าใกล้มันจะไม่ชัดนะถ้าไกลๆมันจะเป็นเลขเลขสี่เจ็ด
เออใช่ใช่ ต้องพอดีพอดีอะ
อืม
หรือแม่จะให้สี่เจ็ดเลขนี้
นะ
ดีไหม
ก็ดีนะ
ก็อยากจะให้เลขเดียวเลยแหละเลขเดียวไปเลยตรงแม่เนี่ย
อืม
นี่คือว่าแม่จะให้เลขอะไรที่กระจะตามากกว่า
เขามีคนเขาขอโชคนะเขามันรูปศาลเลยนะเนี่ย
เหรอ
เออ
ดูหน้าศาลค่ะ
ดูหน้าศาลนะ
ใช่
เขามีเลขอะไร เขามีเลขอะไรกันตรงนี้
เขามีบอกด้วยดูตรงบันได
เขาแนะนำบอกว่าให้ดูที่บันได
บันไดศาล
ดูตรงทางขึ้นบันไดอ่ะ
อืม นั่นเหรอ
ใช่
มองไกลๆก่อนนะมองไม่เห็นเลย
สมาธิก่อนหลับตาแล้วก็ลืมตา แปดสาม
ตรงถ้าถ้าเป็นตรงดำๆอ่ะ
อืม
ถึงจะเห็นเป็นเลขนะเพราะขาวไม่เห็นตรงดำๆนะ
ดำๆนะที่บอกแปดสาม
เนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ย
เลขเดียวกับเราไหม นี่ไง
แปดใช่ไหม
แปดสามอืม
แปดสาม
แปดสามแปดสาม
อืมแล้วแต่เนาะ
ใช่
แต่ผมเห็นมันสอง
ก็ดูสิ
เออมันสองสามเนี่ย
เออนี่นี่นี่
หรือยังไง ก็ก็สวยเนาะตรงดำๆนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวลองดูรอบๆก่อน
ใช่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 อ่ะ นี่นะครับผมเห็นตรงหน้าศาลที่เขาบอกว่าให้อธิษฐานขอ ผมได้แปดสามเนาะ
โอเคนะ
นี่แหละเนี่ยสองสองจุดเนี่ยแหละแล้วแต่ละกันว่าใครจะชอบเลือกเลขไหน
ได้อยู่แล้วแหละ เออ
เออแต่ถ้าถามผมผมเห็นชัดก็เห็นแค่ตัวนี้แหละ นี่นะครับ
คือแต่ละจุดที่นี่นะต้องบอกว่าเขาก็เหมือน
แม่นทุกจุด <laughs> ใช่ใช่ใช่
หาเลขกันอ่ะก็เหมือนก็มันก็จะแบบว่าเป็นหาเลขได้ทุกคนเพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะน่าจะมีแบบดวงวิญญาณ
เออ
อะไรบางอย่างที่อยู่ที่เนี่ย
เออ
เพราะว่าคนที่เขามาเฝ้าเขาก็บอกว่าก็มีบางอย่างเนาะ เราจะดูต้นนี้จริงๆต่อ มาขายตลอดเหรอครับมาขายที่ตลอด
ก็ มาขายทุกวันค่ะ เมื่อไวๆเขาก็มาแก้บนจากลพบุรีค่ะ มาลาวมาแก้บนกัน
อ๋อ
เขามาเขามากันก่อนแล้วก็มาขอที่นี่ใช่ไหม
แล้วก็ทำใบ ใช่ค่ะเขามาก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นก็จะมีขันน้ำมนต์ค่ะ
อันนี้พี่ผมที่อยู่บนถึงกี่ทุ่มครับ
ก็กลับแล้วก็กลับ
เพราะว่า นึกว่าจะ มองกันไม่เห็น นึกว่าจะอยู่ดึกอะจะได้อยู่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อก็จะมีช่างค่ะพอดีพี่ปืนเขา
อ๋อพี่เฟิร์สใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาก็เข้ามา
ไฟมี
ไฟโซลาร์เซลล์ก็มี
แต่ว่าจะลองแบบค่ำๆสักนิดนึงอะไรประมาณนี้